สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam นะฮะตัวนี้เป็นกล้อง Vstarcam รุ่นใหม่เป็นโมเดลใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวกล้องหน้าตาเป็นยังไงนะตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ก่อนหน้านี้มันจะมีโมเดลทรงประมาณนี้ออกมา สามสี่ รุ่นนะครับตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดที่เพิ่งออกมาเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรยังไงนะครับผมตัวนี้ชื่อรุ่นว่าโมเดล CS หกสองหนึ่ง FR เป็นกล้องรุ่นใหม่ที่เป็นสี่เลนส์ตัวนี้จะมีข้อดีคือว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถหันไปได้สี่ทิศสี่จุดเลยนะครับมีข้อดีอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง unbox กล้องมาให้ดูนะครับผมนี่หน้าตาของตัวกล่องนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในกล่องก็แถมอะไรมาให้บ้างนะฮะ นี่สติ๊กเกอร์สมุดเล่มสีฟ้านะครับ มีโฟมกันกระแทกนะครับ ในกล่อง มีปลอกสายแลน มีพุกมีน็อตนะครับแถมให้ครบเลยอันนี้หลายคนถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือ เขาเรียกว่าแท่นแท่นยึดฐานกล้องนะครับตรงนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเรายึดกับบล็อกเลยเราก็ไม่ต้องใช้แท่นนะครับ เอ่อในกล่องเขาแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับเป็นอะแดปเตอร์สีดำไฟสิบสองโวลต์เป็นปลั๊กประมาณนี้นะ สายไฟนะครับ สายไฟจากอะแดปเตอร์ตรงนี้ยาวสองเมตร นะครับเป็นไฟสิบสองโวลต์สองแอมป์สีดำอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันดีกว่าหลายคนเห็น body ทรงนี้แล้วก็จะนึกถึงรุ่นเอ่อ CS หกสองหนึ่ง SR เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงข้อแตกต่างด้วยนะครับกับ CS หกสองหนึ่ง ZS นะครับมันจะเป็นกล้องทรงเดียวกันนะแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างนะสามรุ่นนี้มันมีข้อแตกต่างทั้งสามรุ่นเลยนะตัว CS หกสองหนึ่ง SR ก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับตัว ZS ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับตัว ZS จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับตัวกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องสี่เลนส์นะครับสี่เลนส์สี่ทิศทางเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมีเลนส์อยู่ตรงไหนบ้างอันนี้หนึ่งเลนส์สองเลนส์สามเลนส์สี่เลนส์นะครับเลนส์ที่สี่จะหมุนได้สองร้อยเจ็ดสิบปรับขึ้นปรับลงได้เก้าสิบนะครับมีไมค์อยู่ด้านหน้ามีลำโพงอยู่ด้านหลังโลโก้ Vstarcam อยู่ด้านข้าง นะครับแล้วก็มีแท่นยึดอยู่ตรงนี้แท่นยึดสามารถยึดผนังได้ยึดฝ้าได้ นะครับสามารถยึดได้สองแบบแล้วก็ ขาจับตรงนี้นะครับสามารถปรับได้ อ่าปรับได้ประมาณนี้นะครับ ตัวกล้องใช้ระบบ Wi-Fi หรือสายแลนได้นะครับ มีสายแลนมาให้ด้วย มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ที่ปลายสายนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี card อยู่บนเลนส์กล้องตรงนี้ ไขน็อตสองตัวนะครับ ไขน็อตสองตัวก็สามารถเสียบ Memory Card ได้เลยนะครับ ตัวกล้องเลนส์ด้านล่างจะมีไฟ เจ็ด ดวง เป็นระบบไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดทำงานร่วมกัน ด้านบน สี่ ดวง ด้านขวา สี่ ดวง ด้านซ้าย สี่ ดวง เลนส์ด้านข้างเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ปรับไปข้างหลังได้ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ปรับได้ประมาณนี้ แล้วก็เลนส์ด้านบนเนี่ยก็สามารถปรับขาได้นะครับ เลนส์ด้านล่างหมุนได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ หมุนไปตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของกล้องแบบนี้นะ เป็นสี่เลนส์แบบแยกอิสระ รองรับ เอส ดี card ได้มากสุด สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ คุยตอบโต้กับกล้องได้ ส่วนเรื่องความคมชัดตัวกล้องเนี่ยจะมีความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ทุกเลนส์นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สองล้านพิกเซลทุกเลนส์นะ เลนส์ละ สองล้านนะครับ สองล้าน สองล้าน สองล้านทุกเลนส์เลยนะครับผม แล้วตัว เอส ดี card เนี่ยบันทึกภาพได้ สี่ เลนส์พร้อมกันเลยนะครับ สามารถบันทึกภาพได้พร้อมกันทั้ง สี่ เลนส์ดูภาพย้อนหลังได้พร้อมกันทั้ง สี่ เลนส์นะครับ แล้วก็แบบแยกอิสระได้ด้วย โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ากล้องรุ่นนี้มันติดตั้งยังไง ติดตั้งไม่ยากนะครับ ของแถมก็จะประมาณนี้เลย รุ่นก่อนหน้านี้ตรงนี้จะไม่ใช่เลนส์นะนะครับ รุ่นพวก เอส อาร์ พวก แซด เอส นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่เลนส์จะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่รุ่นนี้จะเป็นเลนส์นะครับ ผมไม่ใช่ระบบไฟนะตรงนี้จะเป็นเลนส์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนิดนึงนะว่าตัวกล้องเนี่ยมันใส่ Memory Card ยังไงนะครับ ก่อนอื่นใช้ไขควงไขน็อตสองตัวออกมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันใส่ยังไงนะครับ อ่า นี่นะครับ Memory Card เปิดฝาออกมาปุ๊บก็จะเจอช่องเสียบ Memory Card วิธีใส่นะครับ ผมให้หันทองแดงนะ เข้ามาตรงหน้าเลนส์นะครับ ให้หันทองแดงตรงนี้นะครับ เข้ามาทางหน้าเลนส์แล้วกดเข้าไปให้ถึงล็อก พอกดถึงล็อกแล้วนะครับ มันจะมีเสียงล็อกกดอีกทีมันก็จะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถดึง Memory Card ออกได้นะครับ วิธีการใส่เมมก็จะประมาณนี้เลยกดให้ถึงล็อกนะครับ แล้วก็ปิดฝายึดน็อตใช้งานได้เลย โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวกล้องมันติดตั้งยังไงนะครับ แล้วก็ผมจะเอากล้องไปติดด้านนอกด้วย เดี๋ยวลองมาดูมุมมองของกล้องกันว่าเลนส์มันกว้างประมาณไหน มองเห็นได้ประมาณไหน ความคมชัดประมาณไหนนะครับ ผมเดี๋ยวลองไปดูกันอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งกล้องให้ดูนะ ก่อนอื่นให้โหลดแอปลงทะเบียนเข้าระบบให้เรียบร้อยนะ เข้าแอปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะเจอกับหน้าตานี้นะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มีคลิปสอนนะ โอเค พอเข้าระบบเรียบร้อยนะครับผมก็จะเจอกับหน้าตานี้นะครับ ให้เราเสียบไฟเลี้ยงนะครับ เสียบไฟเลี้ยงเลยเข้าที่ตัวกล้อง เสียบไฟเลี้ยงแล้วรอกล้องทำงานนะครับ กล้องจะหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็มีเสียงเรียกการติดตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับผมที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มันจะ detect Wi-Fi กล้องเองอัตโนมัตินะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ ผมจะได้ทำไปพร้อมๆกัน อ่า นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวแอปพลิเคชันมัน detect เจอกล้องแล้วนะ มันจะขึ้นอยู่ด้านบนเลยเป็น ไอ พี ซี ตามด้วย ยู ไอ ดี ของกล้องนะครับ ผมค้นพบอุปกรณ์เครื่องใหม่กดเพื่อเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดเชื่อมกลับเลย อ่า พอมาถึงหน้านี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้เขาจะให้เราเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะ ให้เราเลือกเป็น Wi-Fi สอง จี นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวกล้องเนี่ยมันรองรับ Wi-Fi ห้า จี ไหม ให้เราเลือกเป็น สอง จี ก่อนนะฮะ ลอง เชื่อมดูนะครับผม
Please use app to configure Wi-Fi.
อ่า ตอนเนี้ยมือถือผมอ่ะ มันฟ้องเป็น Wi-Fi ห้า จี อยู่นะครับ ให้เลือก Wi-Fi สอง จี แล้วใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านเสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างกดต่อไป แล้วกดยืนยันนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน แค่นี้เลย
Wireless is connecting, please wait.
การติดตั้งก็จะง่ายๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะ ให้เครื่องหมายถูกทางด้านซ้ายมือขึ้นให้หมดนะครับ
Wireless connection succeeded.
ตัวกล้องจะต้องพูดแบบนี้นะฮะ ถ้าเชื่อมติด เดี๋ยวลองมาดูภาพกันนะครับ ผมว่าตัวกล้องเนี่ยสี่เลนส์มันจะแสดงภาพแบบไหนอะไรยังไงนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะ ให้เรากดเริ่มต้นใช้งาน หรือเราจะตั้งชื่อกล้องก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อกล้องเนี่ยเดิมๆมันจะชื่อว่า Wi-Fi กล้องศูนย์หนึ่งนะครับ จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ ตั้งเป็นโรงรถ เป็นประตูหน้าบ้านสวน หรือเราจะพิมพ์เป็นภาษาไทยอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่พิมพ์นะ ผมจะกดเริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ กดตรงนี้มาถึงตรงนี้กดข้าม กดเริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ตัวกล้องจะดีดเข้าแอปแบบนี้เลยนะครับ ผมผมยังไม่ได้เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะ กดฉันรู้แล้ว พอกล้องมันเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ นี่มันก็จะแสดงภาพทันทีแบบนี้เลยนะฮะ จะมีด้านขวาบนมีคำว่าออนไลน์ จุดสีเขียวขึ้นนะครับ มันแสดงสถานะว่ากล้องเนี่ยออนไลน์แล้ว เวลากดเข้าไปดูภาพก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ เห็นเป็นสีกล้องเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันตั้งการดูภาพได้แบบไหนนะครับ รูปภาพดั้งดั้งเดิมก็จะเป็นแสดงภาพพร้อมกันสี่เลน แบ่งจอนี่ก็จะสลับภาพบนล่างนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีอะไรอีกสี่จออ่ะเดี๋ยวลองดูนะสี่จอก็จะแสดงภาพเป็นแบบแนวตั้งนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับ พร้อมกันสี่เลนเลย ผมจะชอบใช้เป็นรูปภาพดั้งเดิมแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเอ่อเปิดเป็นภาพนอนแบบนี้ จะได้ภาพแบบนี้เลยนะครับ ในขณะที่รุ่นอื่นเนี่ยทำไม่ได้แบบนี้นะ โอเค รุ่นอื่นจะเป็นภาพซ้อนนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นด้วยความที่มันเป็นสี่เลนนะครับ พอเปิดจอใหญ่ปุ๊บ มันจะเป็นภาพที่แสดงได้แบบนี้เลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าตัวกล้องมันมีฟังก์ชันอะไรยังไงคุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันมีฟังก์ชันแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เอ่อ มีตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ มีเสียงไซเรน มีแสงสีขาว สามารถเปิดแสงสีขาวก็จะไฟก็จะติดทุกดวง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองคุยตอบโต้กับกล้องดูนะฮะ เดี๋ยวผมขอคุยก่อน ฮัลโหลเช็ค ทดสอบหนึ่งสอง เสียงดังใช้ได้นะครับ โอเค เสียงไซเรน เดี๋ยวลองฟังดู อ่า มีเสียงไซเรนนะครับ พี ที แซด ก็คือ เอาไว้สำหรับหมุนกล้องนะ จะสังเกตว่าหมุนปุ๊บนี่มันจะหมุนเห็นไหมฮะ อ่า ประมาณนี้ โอเค มีถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ โหมดส่องกลางคืนมีกี่แบบ มีสี่แบบนะครับ ส่องกลางคืนขาวดำ ส่องกลางคืนสี ส่องกลางคืนอัจฉริยะ ส่องกลางคืนแบบแสงดาวนะครับ ส่องกลางคืนสีก็สามารถตั้งค่าได้สามรูปแบบนั่นเองนะ ส่องกลางคืน โหมดส่องกลางคืนก็จะประมาณนี้ มีวาดบริเวณตรวจจับติดตามร่างกายคนนะครับ สามารถเปิดติดตามร่างกายคนได้ ถ้าเปิดปุ๊บมันจะทำงานทันทีนะครับ กรอบใบหน้าผมชอบเปิดไว้ เพราะว่าผมจะเทสระบบตรวจจับว่ามันทำงานที่ตรงไหนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมชอบเปิดไว้ พลิกบนพลิกล่าง ก็สามารถกลับภาพได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้กลับนะ ถ้ากลับภาพได้กล้องมันจะต้องกลับหัวนะครับผม ฉะนั้นวิธีการติดตั้งด้านนอกนะ ห้ามติดตั้งกลับหัวเด็ดขาดนะครับ น้ำเข้า จะต้องติดตั้งในแบบนี้นะ จะต้องติดตั้งแบบนี้นะครับ ห้ามติดตั้งกลับหัวแบบนี้เด็ดขาดนะครับ โอเคนะ การใช้งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใช้งานไม่ยากนะ เข้ามาแล้วนะครับ ผมเข้าไปเช็คที่ตั้งค่านะครับ ไปเช็คว่า Memory Card นะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้ว ตัวกล้องเนี่ยมันเจอ Memory Card ไหมนะครับ ถ้าครั้งแรกเปิดใช้งานครั้งแรกแนะนำให้ไป format Memory Card หนึ่งครั้งนะครับ อยู่ตรงเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าการบันทึก ที เอฟ นะครับ กดตรงนี้กด format หนึ่งรอบนะครับ ถ้ากล้องใหม่ Memory Card ใหม่ที่ใส่เข้าไปนะ โอเค เดิมๆเนี่ยไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเฟิร์มแวร์นะครับ ถ้าเราติดตั้งกล้องครั้งแรกเราอยากอัพเฟิร์มแวร์เราก็ไปที่สุขภาพอุปกรณ์นะครับผม มันจะมีคำว่าเฟิร์มแวร์อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดอัพได้เลย ถ้ามันมีเฟิร์มแวร์ใหม่นะ มันจะฟ้องเราเลยนะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องมาติดตั้งด้านนอกดูนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีภาพอะไรยังไงบ้าง ความคมชัดประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน